ลองนอต่อไปก็ขอ กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์สุนันท์ สุมังคโลด็อกเตอร์ได้ปรารภคำอนุโมทนา แก่คณะศรัทธาญาติโยมตามสมควรแก่เวลาก็กราบนิมนต์ครับ
นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว กราบขอโอกาสถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณ หลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรด้วยความเคารพยิ่ง ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระมัชฌิมะพระนวกะเพื่อนสัพพมจารีทุกทุกรูปทุกๆนาม ด้วยความเคารพ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ น้องเนนแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ทุกทุกท่าน ก็ขอให้กันนั่งกันตามสบายเนาะ เอามือลงเนาะ ในเวลาก่อนที่จะได้ฉันภัตตาหารเช้านี้ กระผมอาตมาภาพก็ขอโอกาสที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ ในการกล่าว ปฏิการธรรมเพื่อตอบแทนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธามีจิตเลื่อมใส แม้ว่าจะได้อยู่มาเองนี้ก็ตามหรือไม่ได้มาก็ตาม ก็ยังได้อุตส่าห์ที่จะส่ง ปัจจัยสี่ ในการเพื่อที่จะมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม หน้าที่แห่งนี้ ญาติโยมทั้งหลายบุญนี้เป็นสิ่งที่ ควรกระทำเป็นสิ่งที่หน้าที่ที่เราพึงกระทำ เพราะว่ามันเป็นสมบัติเฉพาะตนของเรา เราทำสิ่งใดไว้นะ สิ่งนั้นก็จะเป็นเครื่องหนุนนำชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าบุญ นี้แล้ว ย่อมที่จะมีส่วนที่จะหนุนนำชีวิตของเราให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งวันนี้ นะก็ได้ปรารภเหตุในการเวียนมาครบมาบรรจบ ในวันที่เรียกกันว่าวันคล้ายวันเกิด นะของทั้งสองท่านก็คือคุณแม่ชีสุกิจ วงหาเทพนะอันนี้เกิดทางผ้าขาวนะ จะบอกว่าเกิดทางผ้าเหลืองก็ไม่ใช่นะเกิดทางผ้าขาวเป็นแม่ชีนะครบรอบ1 ปี กับคุณโยมหมอ อนุมาคำใต้เนาะ ก็อันนี้เกิดทางโลกนะเกิดจากท้องของคุณแม่ นะเมื่อ37 ปีที่แล้ว ก็ปรารภเหตุที่มาเวียนมาครบพร้อมกัน นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเกิดเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเราเนี่ย พุทธศาสนาเราเนี่ยกับการเกิดเนี่ย ท่านตรัสท่านพูดไว้ว่ายังไง เราจะแตกต่างจากทั่วไปนะ ทางอื่นนี่เขาจะให้ความสำคัญกับการเกิดมากกว่าอย่างอื่นมากกว่าการตาย อย่างแถวตะวันตกหรือแถวเอเชียใต้ก็ตามที่เคยได้ไปสัมผัสที่เคยได้ไปเรียนรู้มาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการเกิด นะแต่ว่าเรื่องของการตายเขาพูดว่าคล้ายๆกับว่ามันเป็นอัปมงคลอะไรประมาณนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องการตายนี่เป็นอัปมงคลอย่างเงี้ย นะแต่ว่าทางพระพุทธศาสนาเรานั้นหาได้เห็นเช่นนั้นไม่ เราเห็นว่าการเกิดกับการตายเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกัน นะมันเป็นสิ่งเดียวกัน นะ เรื่องของ การเกิดใหม่ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการเกิดไว้ การเกิดของสัตว์เนี่ยสามารถเกิดได้4ชนิดด้วยกัน ประการแรกเลยก็คือ ประเภทที่เป็นชลาพุชะกำเนิด นะก็คือเกิดในครรภ์ อย่างเช่นคนสัตว์อะไรเงี้ยคลอดออกมาเป็นครรภ์ อย่างที่สองก็คืออัณฑชะกำเนิด ก็คือเกิดมาจากไข่ พวกเป็ดพวกไก่พวกห่านอะไรเงี้ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสัตว์ประเภททวิภพ เกิดสองครั้งเกิดจากครรภ์ครั้งหนึ่งแล้วก็ออกมาคลอดจากไข่อีกครั้งหนึ่ง นะ ส่วนอย่างที่สามนั้นก็เป็นประเภทสังเสทชะกำเนิด ก็คือพวกเกิดในที่ชื้นแฉะ ก็อย่างเช่นพวกแบคทีเรียพวกเจิมพวกพยาธิ อย่างเช่นพวกเชื้อโควิดนี่เป็นต้น โควิดก็เกิดประเภทนี้นะ ซึ่งตาเนื้อเนี่ยมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าตาข้างในเนี่ยมองเห็น ตายานตาปัญญาเนี่ยมองเห็น ผ่านมา 2,000 กว่าปีนักวิทยาศาสตร์ถึงผลิตกล้องจุลทรรศน์ เห็นความจริงนั้นนี่อันนี้คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบันนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดอันนี้แล้วเลยนะ ถ้าไม่มีตายานปัญญาอย่างพุทธเจ้าแล้วนี่เราก็คงไม่ทราบกัน จะเป็นตาเนื้อก็ คงมองไม่เห็น โอปปาติกะกำเนิดนี่เป็นประเภทที่ผุดขึ้นเลย เป็นประเภทที่เกิดแล้วโตผุดขึ้นเลย เหมือนกับคนอายุ16 17อย่างเงี้ย นะก็จะได้แก่เช่นพวกสัตว์นรกพวกเปรตอสุรกายอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นพวกเทวดาอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาผุดขึ้นเลยเป็นโอปปาติกะกำเนิด นี่คือการเกิดที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ทีนี้พูดมาถึงเรื่องของเราที่เรานั่งกันอยู่เก้าอี้นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยนั่งกันอยู่ทนโท่เนี่ย นะ ก็คือสงเคราะห์เข้าในส่วนที่หนึ่งก็เป็นชลาพุชกำเนิด ซึ่งในมหาตัณหาสังขยสูตรพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเรื่องของการเกิดไว้ การเกิดของคนนี่มาจากการประชุมพร้อม3ปัจจัย 1. บิดามารดาอยู่ร่วมกัน 2. มารดามีระดู และ 3. มีวิญญาณของสัตว์มาปฏิสนธิ นะ ต้องมีวิญญาณของสัตว์มาปฏิสนธิด้วยนะ จะให้บิดามารดาอยู่ร่วมกันเฉยๆนั้นก็ยังไม่เกิดยังไม่มีขึ้นมา เราจะเห็นว่าโอ๊ยบางคนทำไมคนรวยทำไมถึงมีลูกยากจัง ทำไมคนจนมีลูกเอ้ามีลูกเอาจริงไหม นี่เพราะอะไรเพราะว่ามีวิญญาณมาปฏิสนธิมีกรรมร่วมกัน นะซึ่ง ในวงเวียนของชีวิตเนี่ยนะ ในปฏิจจสมุปบาท พระองค์นี่ทรงรับรองความที่โลกอื่นมีอยู่เพื่อรับรองการเกิดใหม่แห่งดวงวิญญาณว่า ท่อนไม้ที่ขว้างขึ้นไปบนอากาศนี่ บางครั้งก็ตกลงมาโดยเอาโคนลงมาก่อนบ้าง เอาปลายลงมาก่อนบ้างฉันใด สัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นนิวรณ์มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบย่อมท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตายไม่รู้จักจบสิ้นบางคราวก็ตายจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่น บางคราวก็ตายจากโลกอื่นมาสู่โลกนี้ที่เป็นเช่นนั้นเพราะไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ นี่พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนี้ นะบางครั้งเราบางครั้งบางชาติบางภพเราตายจากภพนี้ไป แล้วก็ไปเป็นโอปปาติกะอาจจะไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายหรือเป็นเทวดาเป็นพระพรหมก็แล้วแต่สภาพจิตของเราดวงสุดท้ายนั้น นะบางคราวเทวดาเขาตกสวรรค์ลงมาเขาก็มาเป็นมนุษย์ เขาจุตินะเขาเคลื่อนเขาไม่ได้ตายเทวดาเขาใช้คำว่าจุติก็คือการเคลื่อนนั่นแหละ ก็ลงมาสู่โลกมนุษย์บ้างไปเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายบ้าง ตาม ภูมิจิตภูมิธรรมของตัวเอง นะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันมารวมกัน นะมันมารวมกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จักอริยสัจสี่ก็เลยทำให้วิญญาณของเรานี่เป็นวิญญาณที่เวียนเกิดเวียนตายอยู่31ภพภูมินี้ นะมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นที่เรายังไม่ได้ไปเกิดก็คือพระนิพพาน นะพระนิพพานเป็นสิ่งที่ ไม่เกิดจึงไม่ตาย ไม่ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย นะ และนอกจากนั้นถามว่าอะไรไปเกิด นะในมหาปรินิพพานสูตรพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าดวงวิญญาณไปเกิด นะ ดวงวิญญาณนี้เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปก็คือกายใจเรานี่แหละคือถ้าดวงวิญญาณเนี่ยไม่ก้าวลงสู่ครรภ์มารดา นามและรูปจะตั้งอยู่ในท้องของมารดาไม่ได้ และเมื่อดวงวิญญาณไม่ได้อาศัยอยู่ในนามและรูป การเกิดแก่เจ็บตายการเวียนว่ายอยู่ในห้วงทุกข์ก็ปรากฏไม่ได้เหมือนกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าวิญญาณมันไม่อยู่ในน้ำและรูปไม่มาอยู่กายอยู่ใจเราเนี่ยการเกิดก็ไม่มีอันนี้พูดถึงสภาวะจิตที่เป็นพระนิพพานนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนี่ การเกิดกับการตายเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันตรงที่ว่าพวกเรานี่ ตายมาตั้งแต่เราเกิด ตั้งแต่ปฏิสนธิจิตแรกที่มาในท้องของแม่เรา ที่เป็นกะละละรูปนี่นะใช้ขนหางจามรีจุ่มน้ำมันงาสลัด7ครั้ง ยอดที่เหลือ7ครั้งนั่นแหละหยดนั่นแหละเขาเรียกว่ากะละละรูปที่มีวิญญาณมาปฏิสนธิ นี่เป็นอย่างนั้นแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือนคลอดมา จนมาถึงเราทุกวันเนี้ย10ปี20 30 40 50 60 70 80กันแล้วเนี่ย นะในห้วงของเวลานี้ เราจะเห็นได้ว่าถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาจะบอกว่าอะไรเขาจะบอกว่า ทุก7ปีเนี่ยเราจะเป็นคนใหม่เซลล์เนี่ยมันเซลล์เก่ามันตายไปเซลล์เก่ามันตายไปเซลล์ใหม่มันเกิดขึ้นมา ทุก7ปีนี่เราจะเปลี่ยนเซลล์ใหม่เราจะเป็นคนใหม่อยู่ทุกๆ7ปี นะ แต่สิ่งที่เราเหมือนว่ามันเป็นตัวเราตัวเรามันก็คือตัวจิตเนี่ยเพราะจิตมันละเอียด จิตมันเกิดดับเร็วกว่ากายตั้ง17ขณะจิต กายเรามันประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะ แล้วก็อวินิพโภครูปอีก28มันเกิดดับได้หยาบกว่าจิตจิตมันเกิดดับเร็วกว่า นะ ทีนี้นี่ พระพุทธองค์นี่ท่านก็ทรงไม่ทรงสนับสนุนให้มีการเวียนเกิดเวียนตายอีกนะ ดังจะตรัสไว้ใน เอกนิบาตอังคุตตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่46ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุจจาระปัสสาวะน้ำลายน้ำหนองน้ำเลือดแม้มีประมาณน้อยนิดก็ย่อมมีกลิ่นเหม็นฉันใดเราย่อมไม่ชื่นชมภพก็คือการเวียนเกิดเวียนตายนี่แหละแม้เพียงนิดหน่อย โดยที่สุดแม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือฉันนั้น ขนาดนั้นนะพระพุทธเจ้าเราเนี่ยท่านไม่ทรงสรรเสริญการเกิดเลย แม้กระทั่งบอกว่าบางพระสูตรบอกว่าแม้กระทั่งเป็นพระอนาคามีแล้วเนี่ย ท่านก็ยังชื่อว่าเรียกว่าประมาทอยู่ นะพระอนาคามีคือท่านจะไม่มาเกิดอีกแล้วนะก็คือไปเกิดในสุทธาวาสภูมิ5ชั้น นะ เป็นอย่างนั้น นี่คืออะไรนี่คือเพราะเราไม่เข้าใจใน อริยสัจ ในอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐนี่แหละ สิ่งที่เราควรเข้าใจก็คืออริยสัจ อริยสัจข้อแรกที่เราควรเข้าใจก็คือทุกขอริยสัจ คำว่าทุกข์นี่ก็คือความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันประเสริฐนั้นคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคืออะไรก็คือ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักประสบ กับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก อันนี้เรียกว่าทุกข์ กล่าวโดยสรุปก็คือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นเราเป็นของเรานี่เป็นตัวทุกข์นี่เป็นยอดของทุกข์ ถือว่ากายใจเรานี่เป็นของทุกข์เป็นเรื่องของทุกข์ เพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจว่ากายใจนี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ยังไงยังไงดูยังไงมันก็เป็นเราอยู่อย่างนั้น นะ ถึงว่าทำไมพวกเราถึงต้องมาบำเพ็ญบุญกันอย่างนี้ มาให้ทานมารักษาศีลมาเจริญภาวนามาบวชเป็นพระเป็นชีเพราะอะไรเพราะว่าต้องการที่จะเข้าใจในสิ่งนี้ต้องการที่จะพ้นจากความทุกข์ตรงนี้จากวงเวียนตรงนี้ ซึ่งภพชาติที่เรามีอยู่เป็นอยู่เนี่ยเราเรียกว่าเป็นภพใหญ่ๆแต่ถ้าเราจะดูให้มันละเอียดจริงๆเนี่ย เราควรดูเข้ามาที่ข้างในจิตในใจของเราที่มันเป็นภพเล็กๆที่มันซ้อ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 นกันอยู่ โยมสงสัยไหมว่าโยมไปเกิดยังไง สงสัยไหม ลองหลับตานะ ลองหลับตาแล้วก็นึกถึงห้องน้ำที่บ้าน นึกถึงห้องนอนก็ได้ หมอนอยู่ตรงไหนผ้าห่มอยู่ตรงไหน แป้งอยู่ตรงไหน รองเท้าอยู่ตรงไหนหวีอยู่ตรงไหน นี่เป็นอาการที่วิญญาณที่มันเข้าไปเห็น มันจะเห็นภาพชัดเลย เราจะเห็นหมอนเห็นผ้าห่มเห็นเสื้อของเราอะอยู่นั่นอะนี่คือเป็นอาการที่จิตที่มันเคลื่อนไปเกิดนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ การที่จิตมันส่งออกนอกกายนอกใจเรา อันนั้นมันเป็นทุกข์ มันเป็นสมุทัย นะมันเป็นสมุทัยผลก็คือความทุกข์ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราดับการเกิดก็คือดับความคิดของเรา ก็คือการเข้ามาที่จะกำหนดรู้นะว่าทำไมเราถึงต้องกำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ นั่งหนอถูกหนอได้ยินหนอลิ้มหนอลดหนอ สุขหนอทุกหนอต่างๆอันนี้เพื่อไม่ให้จิตมันส่งออกไปข้างนอกให้มันเป็นกลางๆอยู่ข้างใน นะ เมื่อเห็นจิตอย่างเมื่อจิตเห็นจิตอย่างนี้เมื่อจิตเข้าใจจิตอย่างแจ่มแจ้งอย่างนี้เรียกว่ามรรคคือทางก็คือตัวศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา ผลของมันก็คือนิโรธคือความดับทุกข์ นี่มันจิตมันไม่เกิดถ้าจิตมันเกิดก็คือมันออกนอกกายนอกใจนั่นมันเกิด จิตมันเกิด มันเป็นสมุทัยผลมันคือทุกข์ แต่ถ้ามันกลับมาระลึกรู้ที่กายที่ใจเราบ่อยๆบ่อยๆเข้าก็แสดงว่าเราดับการเกิดบ่อยๆเมื่อเราดับการเกิดบ่อยๆอย่างนี้ทุกข์มันก็ลดลง นะเพราะผลของการเกิดก็คือความทุกข์ใช่ไหมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยจิตมันเกิดมันดับไปบางทีมันก็ไปโกรธคนโน้นบางทีมันก็หึงบางทีมันก็นอย นะบางทีมันก็งอนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอาการจิตมันไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเงี้ย โลภโมโทสันขึ้นมา มันเป็นอาการที่จิตมันไปเกิดทั้งนั้น อันนี้เราเรียกว่าเราเรียนรู้ความจริงของชีวิตที่พระพุทธเจ้าท่านทรงได้ค้นพบแล้ว 2,000 กว่าปี มีครูบาอาจารย์มีพระอรหันต์มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติสืบทอดต่อเนื่องกันมา จนมาถึงทุกวันนี้ มาถึงรุ่นเรา นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่การดับการเกิด จึงเป็นสิ่งที่พวกเราควรกระทำและก็ควรเข้าถึงและสามารถกระถึงและสามารถเข้าถึงและกระทำได้ทุกคนทุกรูปทุกนาม สามารถเข้าทำได้ นะสามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้เพราะเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ด้วยอะไรฮะก็ด้วยอำนาจของศีลของทานของศีลเรามีบุญเต็มเปี่ยมแล้ว เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบเทียบเคียงกับคนอื่นว่าฉันบุญน้อยฉันด้อยวาสนา ฉันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะประพฤติปฏิบัติไม่มีปัจจัยทำบุญ อันนั้นเป็นความคิดของคนที่ยังไม่เข้าใจ นะเพราะแท้ที่จริงแล้วนี่กายใจของเราถือว่าเป็นก้อนบุญ อย่างดีเลยแหละ พ่อแม่ให้เรามาในธาตุสี่ นี่เป็นก้อนบุญถ้าเราทำบุญพ่อแม่เราก็ได้บุญได้กุศลด้วย ส่งถึงท่าน ส่งถึงดวงวิญญาณที่อยู่ในภพภูมิที่ท่านอยู่ในฐานะที่จะตั้งได้ที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่การดับการเกิดการดับการทุกข์นี่จึงเป็นสิ่งที่พวกเราควรเข้าถึง พึงที่จะดำเนินตามมรรค พึงที่จะเข้าใจเรียนรู้อริยสัจ ดังที่ปารกให้ฟังไป นะการที่เรามีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำการทำงานทำหน้าที่ของตนเองทำที่ทำงานให้มันเป็นวัดทำบ้านให้มันเป็นวัด เอาไว้วัดจิตวัดใจตัวเอง นะแล้วก็ฝึกที่จะเจริญสติไป ที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองไป วันหนึ่งเราก็จะรู้ก็จะเข้าใจขึ้นมาเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นมาละอุปทานขันธ์ขึ้นมา ให้มันเห็นเป็นสักแต่ว่าธาตุขันธ์ธาตุสี่ขันธ์ห้าที่มันทำงานอยู่ นะถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะคุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์ จะได้ไม่ต้องมาจัดงานวันเกิดกันบ่อยๆอีก จริงไหม นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ สมบัติที่เราได้เป็นสิ่งที่เราพึงรักษา และก็เข้าถึง นะ แล้วก็ ทำหน้าที่ของตนเองพัฒนากรรมของตัวเอง พัฒนากายพัฒนาศีลพัฒนาจิตแล้วก็พัฒนา ปัญญาจนถึงความดับทุกข์ให้ได้ นะ ก็ขออนุโมทนานะกับคุณโยม คุณแม่ชีโยมพี่แม่ชีสุกิจนะวงหาเทพเนาะ แต่มาอยู่นี่ 8-9 เดือนก็ได้รับความ ดูแล สนับสนุนด้วยปัจจัย 4 กับแม่ชีหลายๆท่านนะที่ท่าน ประวารณาแล้วก็ดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าด้วยดีเสมอมานะแล้วก็ญาติโยมที่มาทำบุญไม่ว่าจะมาเองก็ตาม หรือว่าส่งปัจจัย 4 มาก็ตาม อันนี้ก็ถือว่าเราได้มาช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา มาเป็นผู้มีส่วนแห่งการ ได้ธรรมแห่งการเห็นธรรมแห่งการรู้แจ้งธรรมนั้น นะบุญนี้ก็จะกลับไปถึงสู่เรา ท้ายสุดแห่งการกล่าวธรรมะ นี้ก็ขออ้างเอาคุณของพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ขาว เป็นต้น ตลอดจนพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเราท่านทุกรูปทุกนาม ที่ได้สร้างสั่งสมกันมาตั้งแต่ปุริกชาติจนถึงปัจจุบันชาติจงมาเป็นเดชเดชะเป็นพลวะปัจจัย ให้พวกเรามีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งทางโลกและก็ทางธรรม เป็นผู้มีความเจริญในจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารขอให้มีโอกาส ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสุขอันเกษมสารกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ฟังธรรมมาจากท่านอาจารย์ด็อกเตอร์สุนันท์นอสุมังคโล ก็เป็นที่แจ่มแจ้งเข้าอกเข้าใจก่อนที่จะได้